สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือ Face Time นาทีเผชิญหน้าครับคุณผู้ชม การเมืองเคลื่อนมาถึงช็อตที่ ได้เห็นทิศทางกันชัดเจนขึ้นแล้วนะครับท่าทีล่าสุดของกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญกำลังเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์กำลังเป็นประเด็นร้อนเป็นประเด็นที่จะชี้ทิศทางช็อตต่อไปของการเมืองไทย ท่าทีล่าสุดของกรรมาธิการยกร่างนั้นนะครับ 1. ตกผลึกว่า ที่มาของสว จะประกอบด้วย 77 เลือกตั้ง 123 สรรหา แต่เฉพาะสวสรรหา 123 คนชุดแรกกำหนดวาระแค่ 3 ปี ให้สรรหาโดยคณะรัฐมนตรี จะใช้วลีจะใช้ถ้อยคำทางกฎหมายอย่างไรจะบังจะพลางอย่างไร ถอดรหัสได้ว่าสวสรรหา 123 คนสรรหาโดยคณะรัฐมนตรี ข้างหลังคณะรัฐมนตรีคือใครคือคสช.ตั้งไว้ก่อนนะครับ ประเด็นที่ 2 กรรมาธิการยกร่างตกผลึกว่าจะให้มีการตั้งคณะกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อการปฏิรูปและปรองดองแห่งชาติ กำลังหลักในคณะกรรมการชุดนี้นั้นจะประกอบด้วยผบ.5 เหล่าทัพด้วยกันนะครับผบ.สูงสุด บกเรืออากาศและผบ.ตำรวจอีก1เหล่าทัพ คณะกรรมการชุดนี้นั้นนะครับมีอำนาจพิเศษในสถานการณ์ฉุกเฉินสามารถสั่งได้ทั้งรัฐบาลและรัฐสภา จะใส่เงื่อนไขในการใช้อำนาจเล็กๆน้อยๆเป็นถ้อยคำทางกฎบัตรกฎหมายอย่างไรนะครับไม่ใช่สาระใหญ่เช่นต้องหารือ ประธานสองศาลด้วยกันนะครับศาลรัฐธรรมนูญศาลปกครองสูงสุดเสียก่อนแต่ว่าผมคิดว่าไฮไลท์อยู่ตรงนี้แหละผบ.5 เหล่าทัพ สวมหมวกคณะกรรมการยุทธศาสตร์สั่งได้ในสถานการณ์ฉุกเฉิน ทุกองค์กรอำนาจในโครงสร้างอำนาจของสังคมไทย รับกันหรือไม่ น่าสนใจนะฮะ เมื่อพูดถึงผบ.5 เหล่าทัพมันก็เหมือนกับยกเอาคนในคสช.ปัจจุบันเนี่ย ใส่เข้าไปในโครงสร้างในกรอบในโครงในเฟรมของกรรมการยุทธศาสตร์แปลว่าอะไร ประเด็นที่ 3 อาจารย์บวรศักดิ์ อุวรรณโณ บอกว่าในการทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญจะเสนอให้เพิ่มอีกหนึ่งคำถาม จะถามให้ชนว่าเอาหรือไม่รัฐบาลปรองดองแห่งชาติ จะเอาผลประชามติข้อนี้นั้นไปกำหนดเกม จัดตั้งรัฐบาลหลังการเลือกตั้งครั้งต่อไป ถ้าประชาชนบอกว่าเอา พรรคการเมืองไหนก็เจอไฟบังคับหลังการเลือกตั้งครั้งต่อไป แต่ถ้าดูย้อนนะฮะเขากำหนดสเปคนายกให้มาจากคนกลางก็ได้ ในที่สุดแปลว่าอะไรหลายคนถอดรหัสว่า ถ้าทำกันดังนี้นั้นนะครับและผ่านกันไปทั้งอย่างนี้ มันเท่ากับคสช.เนี่ยยึดอำนาจซ้ำนี่คือประเด็นของ Face Time ค่ำคืนนี้ ในช่วงหน้าผมจะนำคุณผู้ชมมาสนทนากับพลเรือเอกพะจุณณ์ ตามประทีป อดีตหัวหน้าสำนักงาน รัฐบุรุษ ปัจจุบัน หนึ่งในสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ ประธานอนุกรรมาธิการปฏิรูปกิจการตำรวจว่ากันอย่างครบถ้วนนะครับในช่วงหน้าครับ คุณผู้ชมพลเรือเอกพะจุณณ์ ตามประทีปอดีตหัวหน้าสำนักงานรัฐบุรุษและหนึ่งในสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติคิดอย่างไรกับท่าทีล่าสุดของคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญใน3ประเด็นร้อนด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่มาของสวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตั้งกรรมการยุทธศาสตร์ซึ่งประกอบด้วยผบ.5 เหล่าทัพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรัฐบาลปรองดองแห่งชาติหลังการเลือกตั้งครั้งต่อไป พบกับพลเรือเอกพะจุณณ์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เขาว่า เขียนอย่างนี้เท่ากับเป็นการยึดอำนาจซ้ำมองอย่างไรครับ
จริงๆผมว่าสื่อนี่เก่งกว่าสปชนะสมาชิกสปชเนี่ย ไม่เคยได้รู้เรื่องพวกนี้นะ
ครับ
ไม่เคยพูดกันในสภา
ครับ
แล้วเราก็คิดว่ารอคอยว่าเมื่อไหร่ที่ทาง คณะร่างเนี่ย
ครับ
ได้มาพูดกับเราซึ่งเราก็รอกันว่าซึ่งจะเป็นสัปดาห์หน้า
ครับ ครับสามประเด็นนี้นั้นนะครับสามประเด็นนี้นั้นนะครับกรรมาธิการยกร่างเขา
เพราะฉะนั้น
ส่งโฆษกมาแถลงเป็นทางการอาจารย์บวรศักดิ์ก็ตั้งโต๊ะร่วมแถลงด้วยเป็นทางการชัดเจนนะฮะ
เรื่องของเรื่องที่ ผมจำไม่ได้ว่าใคร เคยสัมภาษณ์ผมเรื่องนี้ ผมก็คิดว่าคณะร่างเนี่ยเขาคง มีอะไรซึ่งแฝงไว้ เพื่อให้สรุปว่าให้บ้านเมืองเนี่ยมันเดินไปได้
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราทำใจให้สบายๆหน่อยเราคิดว่า เขาน่าจะ มีความต้องการอันหนึ่งคือ เมื่อ มีรัฐธรรมนูญแล้วในตัวรัฐธรรมนูญอันนั้นเนี่ยมันจะต้อง มันจะต้อง มีเหตุผลมีเหตุมีผลทำให้ชาติบ้านเมืองเดินไปได้
ครับ
เราอาจจะต้องอดทนกันนิดนึง คืออาจจะมองข้าม ว่าใครจะมีอำนาจต่อไปหรืออะไรนะครับ
ครับ
ขอให้บ้านเมืองมันเดินไปได้ซะ
ครับ
ถ้าเผื่อพี่ได้รู้อย่างพวกผมหรือพวกที่ทหารที่เขารู้กันก็คือว่า
ครับ
พวกหน่วยข่าวเขารู้กันก็คือว่า อีกฝากหนึ่งเนี่ยเขาไม่
อีกฟากหนึ่งหมายถึง
หมายถึงผู้ที่สูญเสียอำนาจไปนะครับผม เขา
มากกว่าคนที่ชื่อทักษิณหรือเปล่า
ก็ไม่มีใครมากกว่านั้นนะครับเขาไม่ได้อยู่เฉย
ระบอบทักษิณอ่ะโอเคโอเคโอเค
นะเขาไม่ได้อยู่เฉยเขารอวันที่จะกลับมาเท่านั้นนะ
ครับ อืม
กลับมานี่ มันไม่ใช่มาไม่ได้ว่ากลัวจะมาล้างแค้นหรืออะไรนะ คือมากอบโกยกันต่อไป
อืม
ผมก็คิดว่า คณะร่างหรือว่าผู้ที่หรือไม่ก็คสช.เนี่ยเขาอาจจะรู้เรื่องนี้
ครับ
เขาก็คงจะต้องวางแผนเพื่อให้สิ่งพวกนี้มันต้องไม่เกิดขึ้น
ดังนั้นจึงต้องเขียนรัฐธรรมนูญในโดยนัยยะที่ต้องสืบทอดอำนาจต่อไปดังนั้นเหรอครับเพื่อปกป้องเพื่อป้องกันระบอบทักษิณจะกลับมา
เพราะนั้นพูดแบบนั้นไม่ได้นะ คสช.อาจจะไม่ได้สั่งการนะคณะทำงานเขาอาจจะคิดอย่างนั้นคงจะรู้ๆเหมือนเราอะ
ครับ กรรมาธิการยกร่างโดยวางปมให้เกิดการสืบทอดอำนาจของคสช.โดยที่คสช.ไม่ได้สั่งก็ได้
ครับผม เนี่ยเขาผมว่าเขาไม่เรื่องนี้ไม่ถึงกันนะ คนทำงานนี่จะรู้
กรรมาธิการยกร่างกับคสช.น่าจะไม่ถึงกัน
ไม่น่าจะไม่ถึงกันน่าจะ พวกเราสปช.ธรรมดายังรู้เลยที่เราปฏิรูปกันเนี่ยเรารู้ว่าถ้าเราไม่ทำเนี่ย
ครับ ฮะ
สิ่งเก่าๆมันจะเกิดกลับขึ้นมานะครับ
ครับ ครับ
การเอาว่าถ้าเผื่อเราร่างรัฐธรรมนูญตามปกติเนี่ยนะครับ
ครับ
มีการมีตั้งรัฐบาลกันได้
ครับ
สมมติรัฐบาลเหมือนเดิม
ครับ
ก็ต้องออกมาถนนเหมือนเดิม
ครับ
แล้วมันจะทำไปทำไม
ครับ
ถ้าเถื่อไม่ทำให้สะเด็ดน้ำกันไป
อือฮึ
ดีกว่าสิที่มันจะต้องไม่มีการตายกัน
อืม
ถ้าเผื่อมีกรอบที่ทำให้มันสามารถชาติบ้านเมืองมันเดินไปได้
ครับ รูปธรรมของสะเด็ดน้ำ คุณพะจุณณ์ช่วยสเก็ตภาพให้เห็นสักนิดสิครับรูปธรรมของคำว่าสะเด็ดน้ำนี่หมายถึง ระบอบทักษิณไม่กลับเข้ามานักการเมืองรุ่นเก่าๆไม่กลับเข้ามาหรืออะไรอย่างไรจึงเรียกว่าสะเด็ดน้ำ
คำว่าสะเด็ดน้ำของผมหมายถึงว่าสร้างความเข้าใจให้กับประชาชน
ครับ
นะครับเวลาเนี่ยมันจะสร้างความเข้าใจ
ครับ
คนผิดมันจะโดนลงโทษ
โดยสังคม
โดยทั้งนอกจากสังคมและทางกฎหมายอีก
ครับ
พอทางกฎหมายปั๊บคนมันจะเข้าใจมากขึ้น
เพราะสังคมจะไปปกป้องกฎหมายให้มันศักดิ์สิทธิ์
ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องดี
ครับ อือฮึ
อย่างหนึ่งคือถามว่า มันต่างกันไหมสำหรับเมื่อจะต้องมีคนขึ้นมาเป็นคนดูแลชาติบ้านเมืองเป็นคนเป็นหน้าที่บริหารบ้านเมือง
ครับ
ใครก็ได้ขอให้มันดีแล้วกันณเวลานี้นะ บ้านเมืองมันถึงจะเดินไปได้
แต่ เรากำลังเขียนรัฐธรรมนูญบนความเชื่อที่ว่าคนกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งเป็นคนดี ได้อำนาจไปแล้วสืบทอดอำนาจไปแล้วจะไม่ใจแตก จะไม่ใจแตก อย่างนั้นหรือเปล่า และเชื่อว่าคนคนนี้จะประคองประเทศในช่วงเปลี่ยนผ่านอย่างน้อยๆอีก 3-5 ปีข้างหน้า โดยที่ประเทศไม่เสียหายเลยอะไรประมาณนั้น
คนที่จะมารับช่วงตรงนี้ ก็ต้องทำให้ได้
ครับ
ถ้าไม่ได้ คุณดูเลยคนไทยไม่เคยยอมอะ
อืม
แต่ก่อนมันจะมีเหลืองกับแดง
ใช่
ตอนนี้เหลืองและแดง ขืนไม่ดีมันจะมีเหลืองและแดง
ฮะ ครับ ตอนนี้มันตะลุมบอลละ
ฉะนั้นเพราะฉะนั้น
มันก้าวข้ามสถานการณ์สงครามสีไปแล้ว
ใช่ใช่ถ้าเผื่อต่อไปถ้าเผื่อคนที่มาทำ รับ
ฮะฮะฮะ
หน้าที่บริหารชาติบ้านเมืองไม่ดี
ฮะ
มันจะมีเหลืองและแดงแล้วทีเนี้ย
อืมอืมอืม
คุณเจอเหลืองอย่างเดียวคุณก็แย่แล้ว
ครับ
หรือเจอแดงอย่างเดียวคุณก็แย่แล้วถ้าคุณมาเจอเหลืองบวกแดงเข้ามานะคุณ
ที่หนักที่สุดก็คือศึกคนกันเอง
อันนั้น
สีเดียวกันนั่นแหละหนักที่สุด
อันนั้นก็
โอเค
ว่ากันไป
เข้าใจทีนี้โดยกรอบความคิดอย่างนี้นะครับ คุณพะจุณณ์จึงรับได้ที่เขาจะเขียนรัฐธรรมนูญและตกผลึกว่าให้คณะรัฐมนตรี สรรหาสวสรรหาชุดแรกวาระ3ปี123คน
ก็พี่ลองดูเลยที่ผ่านมาเนี่ยไอ้สวที่เราเลือกตั้งที่เราคิดว่าการเลือกตั้งนี่มันเหมือนอะไรน้ำทิพย์เนี่ย
ครับ
มันเป็นยังไงที่ผ่านมา
ครับ อืม
นะครับ
ขณะ
คุณภาพของคนเป็นยังไง
ครับ
มันก็ เอามาใช้งานลักษณะยังไงก็เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเราสวถ้าเผื่อเลือกกันมานะ
ครับ อือฮึ
ด้วยความถ้าเราสมมติฐานว่ามันไม่เหมือนเดิมอ่ะ
ครับ
จะไม่เหมือนกับการเลือกตั้ง
ครับ
มันก็ต้องเป็นคนดี
ครับ
คนดีบ้านเมืองก็ต้องไปได้ดี
ครับ
นะครับ ผมคิดอย่างนั้นนะผมคิดอย่างนั้น
ก็มีคำถามเช่นกันนะครับการ ให้ดาบอาญาสิทธิ์แก่คณะรัฐมนตรีชุดปัจจุบัน สามารถที่จะสรรหาสวสรรหาชุดแรก123คนและอยู่ไป3ปีนั้นนะครับแสดงว่าคณะรัฐมนตรีชุดนี้ก็ต้องสมบูรณ์แบบพอสมควร ไม่ใช่แค่ดีแต่ว่าเก่งพอประมาณ แต่ขณะนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะอาจจะเป็นคนดีแต่เก่งหรือไม่นำพาประเทศได้แค่ไหนมีคำถามเยอะนะ คนดีแต่ไม่เก่งแล้วไปสรรหาคนที่จะเข้ามาทำหน้าที่
ไม่
คุมระบบประเทศอย่างสวสรรหาเนี่ยมันจะยุ่งไหม
เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันคงต้องปรับครม.กันแล้วล่ะนะต้องเขา
เชื่อว่าจะปรับคณะรัฐมนตรี
ต้องปรับนะต้องปรับ
ต้องปรับกันยาเนี่ยต้องปรับ
ต้องปรับนะต้องปรับ
กันยานี้เลยไหมฮะ
คือต้องเร็วที่สุดเนี่ยบ้านเมือง
ก็คือแต่งตั้งยกย้ายผบ.เหล่าทัพให้เสร็จเสียก่อน
อันนั้นผมไม่ทราบนะแต่ต้องปรับฮะเพราะต้องปรับเพราะว่าบ้านเมือง
ครับ
มันจะมีสิ่งบอกเหตุมันอยู่ตลอดเวลาว่า
ครับ
ถึงเวลาต้องทำอะไร
อืม
แล้วอย่าไปฝืนมัน
อืม
นะครับ คุณ
บนความเชื่อว่าในการปรับรัฐมนตรีครั้งต่อไป จะมีคนทั้งดีและทั้งเก่ง
ครับผม
เข้ามา
ครับผม
ทดแทนบางส่วนใน
แน่นอนอันนั้นแน่นอนนะ
ครม.ประยุทธ์นะครับ
อันแน่นอนอันนั้นแน่นอนนะอันนั้นนะ
บนความเชื่อ
มันผมว่ามันเป็นแฟกต์เลยนะ
มันต้องดีขึ้น
ครับผมมันต้องดีขึ้น
แล้วถ้าไม่ดีขึ้นล่ะและเราเผลอให้อำนาจเขาเข้าไปแล้วล่ะ
คุณอยู่ไม่ได้ ต้องอยู่ไม่ได้ใช่
เขาอยู่ไม่ได้ไม่ใช่เราอยู่ไม่ได้แต่เขาจะอยู่ไม่ได้
เขาจะอยู่ไม่ได้
อืม
ในฐานะที่ผมเป็นคนที่ เดินบนถนนมาเนี่ยนะครับ ผมเห็นใจคนพวกนี้เลย
ครับ
เห็นใจคนที่ออกมาต่อสู้เลย เมื่อเขาเห็นว่าอะไรที่มันไม่ดีไม่ถูกต้องถึงเวลาเขาแล้ว
ครับ
มันเป็นภาพที่มันเป็นภาพที่งดงามนะ
ครับ
เป็นการต่อสู้ที่งดงามมีจิตใจที่งดงามออกมาต่อสู้เลยเพราะไม่ต้องกลัวเลย
ครับ ครับ ครับ
คนไทยทั่วๆไปที่เป็นห่วงตรงนี้ไม่ต้องห่วงหรอกคนที่มีใจอย่าง10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ยังเหลืออีกเยอะแยะมากมาย
เช่นเดียวกันด้วยหลักคิดเช่นนี้นั้นนะครับคุณพะจุณณ์ก็ยอมรับที่กรรมาธิการยกร่างเขาตกผลึกว่า จะมีการตั้งกรรมการยุทธศาสตร์ปฏิรูปปรองดองแห่งชาติแล้วยกเอา กลุ่มอำนาจในคสช.ใส่เข้าไปในกรรมการยุทธศาสตร์มีอำนาจพิเศษในสถานการณ์ฉุกเฉินสั่งรัฐบาลสั่งรัฐสภาได้ประมาณนั้นก็เห็นด้วยอย่างนั้นเลยครับ
ผม ภาพตรงนั้นเนี่ย มันยังไม่เกิดขึ้นก็อย่างที่
ครับ
พี่พูดให้ผมฟัง แต่อะไรก็ตาม ถ้ามันทำให้บ้านเมืองดีขึ้น
ครับ
นะครับ มันควรจะเป็นอย่างนั้น
การ
ถ้ามันทำให้บ้านเมืองดีขึ้น
ครับ
นะครับ
มีแต่ผมสังเกตว่าคุณพะจุณณ์มีคำว่าท่านะ
แต่มันต้องท่าเพราะอย่างที่ว่านะก็อย่างที่เมื่อกี้ที่เราเคยคุยว่า
บางครั้งเนี่ยเราให้อำนาจเขาไปแล้วเอาอำนาจยัดใส่มือเข้าไปแล้วเนี่ยจะทำอย่างไรล่ะครับ ไอ้คำว่าท่านี่ความเสี่ยงกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
อย่างที่ผมบอกตั้งแต่เริ่มก็คือว่า เราสามารถที่จะดูคนว่าคนนั้นเป็นคนอย่างไรก็คือมอบอำนาจให้เขา
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วผมจะบอกให้ มีคนตรวจสอบเขามากมาย
ครับ
มีประชาชนอย่างผมมีประชาชนอย่างที่เคยออกมาต่อสู้
ครับ ครับ
มากมายอย่างที่ผมบอกไง เขาจะเจอเหลืองบวกแดง
เหลืองบวกแดง
อย่า ลุกขึ้นมาต่อต้าน
แต่ผมเห็น หลวงลุงกำนันศึกออกมาแล้วเนี่ยโอ้โหมัทุรุตวาจาภาษาดอกไม้อุ้มรัฐบาลคสช.เข้ากับเอวคาดหวังว่าขุมกำลังของภาคประชาชนตรงนั้นพอถึงเวลาจะยังมาร่วมกับประชาชนกลุ่มอื่นๆเคลื่อนไหวเหมือนที่เห็นในช่วงที่ผ่านมาหรือไม่คาดหวังแค่ไหน
ผม ในส่วนตัวผมจะบอกให้เลยว่าที่ประชาชนออกมาเนี่ยไม่ใช่ออกมาเพราะคุณสุเทพนะ
ส่วนตัว อ่ะเหรอฮะ
ออกมาเพราะเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมเห็นชาติบ้านเมือง มันไม่ดีพอ เห็นสิ่งที่เขาจะต้องลุกขึ้นมาปกป้อง
ครับ
สถาบัน
หมายความว่า
เพราะฉะนั้นหาใครมาเป็นหัวเท่านั้นน่ะโชคดีที่คุณสุเทพเขาออกมาเป็นหัว
ถูกจังหวะ
ใช่ครับ
ถูกเวลา
ถูกต้อง
ถูกที่
ถูกต้อง
เป็นฮีโร่
yes นะครับเพราะฉะนั้น มันใครก็ได้ถ้าตอนนั้นน่ะก่อนจะเป็นคุณสุเทพน่ะคือ พลเอกนั่นน่ะ
เสียอ้าย
เสอ้าย นะครับแต่
สิ่งชำรุดแล้วทางประวัติศาสตร์ถ้าหวนกลับมานำทัพในช่วงนั้นก็สามารถที่จะคืนชีพได้
ตอนนั้นเนี่ยนะเสอ้ายเนี่ยเกือบทำให้สำเร็จแล้วเพียงแต่ว่าท่านอาจจะเป็นคน
คืนชีพได้
นุ่มนวลไปหน่อยท่านอาจจะเป็นทหารที่มองเห็นประชาชนเนี่ยถูกทำร้ายไม่ได้ ใช่ไหม
ไม่อยากให้เกิดการปะทะ
ใช่เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ภาพนั้นดูมันอ่อนเกินไป
มันต้องนำม็อบมันต้องกล้าปะทะ
ใช่นี่พอดีคุณบังเอิญเป็นคุณสุเทพเข้ามาในจังหวะนั้นเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรหรอกครับ
มันจึงสำเร็จ อ๋อ แสดงว่าพูดอย่างนี้คล้ายกับว่าไม่ได้แปลว่าฮีโร่ในสถานการณ์หนึ่งจะเป็นฮีโร่ตลอดไป
ถูกต้องฮะนี่คนไทยนี่คือคนไทย
ดังนั้นจึงไม่สนใจเลยคุณพะจุณณ์จึงไม่สนใจเลยว่าหลังศึกนี่มัทรุตวาจาอุ้มรัฐบาลคสช.เข้ากับเอวของทิศสุเทพไม่สนใจ
นี่คนไทย อ๋อผมไม่ได้นั่นเลยครับ
และไม่หวังเลยว่าวันหนึ่งถ้าเกิดอะไรขึ้นเขาจะเข้ามาร่วมนำทัพอีก
ไม่ครับ ก็มา
ไม่หวัง
ถ้าเผื่อ ไปทำไม่ดีเนี่ยคนไทยไม่นะคุณดูคุณสนธิเนี่ย
นั่นสิ
ใช่ไหมก็มีเนี่ยคนไทยก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าถ้าเผื่อมีอะไรที่เขาคิดเขามีความไม่มั่นใจมันก็หมดไป
อะไรทำให้อยู่ๆสังคม ไม่มั่นใจคุณสนธิลิ้มทองกุลและทำให้คุณสนธิทำท่าจะกลายเป็นวีรบุรุษที่โลกลืม อะไรเป็นจุดตัดสิน
อันนี้เรียกว่าผิดเลยนะเนี่ยถาม ไม่หรอกครับเพียงแต่ว่า มันมี นี่คือคนไทยอ่ะเอางี้ดีกว่า
นี่คือคนไทย
เพราะฉะนั้นมันสามารถแปรเปลี่ยนได้
คนไทยเปลี่ยนได้
yes นะครับอันนี้แน่นอนเพราะฉะนั้นอย่าไปว่าคิดว่าอย่างนี้แล้วต้องเป็นอย่างนี้ไม่มีทางนะครับ
ครับ
ดีก็ยกย่อง ไม่ดีก็ด่า
โอเคกลับมาตรงนี้ครับ อยากรู้ว่าใครดีไม่ดีเอาอำนาจยัดใส่มือเขา เช่นกันนะครับอย่าคิดเยอะถ้าจะเอาคสช.มานั่งอยู่ในกรรมการยุทธศาสตร์และมีอำนาจพิเศษ
ผมบอกเลยว่า ถ้ามันทำให้บ้านเมืองดี ขึ้นแล้วก็สามารถเดินต่อไปได้ ทำมาเถอะ
ถ้าไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดแม้เราเอาอำนาจยัดใส่มือเข้าไปแล้วก็ตามประเดี๋ยวประชาชนออกมาจัดการเอง
แน่นอนแน่นอน
เชื่อมั่นในประชาชน
แน่นอนครับแน่นอน
และคนคนนั้นจะมีคุณพะจุณณ์อยู่ด้วย
ผมมันเกิดมาเพื่ออย่างนี้อยู่แล้วนะครับผมเกิดมาอย่างนี้ครับผม
บอลทูบี เรื่องสุดท้ายประเด็นสุดท้ายอาจารย์บวรศักดิ์อาจารย์อเนกเหล่าธรรมทัศน์ออกมาเปิดประเด็นทำให้สังคมต้องกลับมาสังเคราะห์กันหลายตลบ
ครับผม
บอกว่าในการทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญจะเพิ่มอีกหนึ่งข้อถามประชาชนอยากได้รัฐบาลปรองดองแห่งชาติหรือไม่หลังการเลือกตั้งครั้งต่อไปเพื่อที่จะเอาผลตรงนี้ไปกำหนดเกมในการจัดตั้งรัฐบาลหลังการเลือกตั้งในรัฐสภา
ก็อย่างที่บอกนะครับ
เห็นด้วยไม่เห็นด้วย
ผมเห็นด้วยนะเห็นด้วยครับ
เห็นด้วยนะ เห็นด้วย
ถ้าอะไรทำแล้วบ้านเมืองเดินไปได้
ครับ
เขาเคยมีการพูดกันก็คือเอาพรรคที่ได้คะแนน1กับ2มารวมกันแล้วก็เข้ามารวมกันเพื่อบริหารบ้านเมือง
ครับ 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 ครับ
ผมเห็นด้วยนะถ้าทำได้
ครับ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้ครม.สามารถสรรหาสวสรรหาชุดแรกไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอาคสช.ไปนั่งอยู่ในกรรมการยุทธศาสตร์มีอำนาจพิเศษไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตั้งรัฐบาลปรองดองแห่งชาติ ยัดเข้าไปอีกหนึ่งคำถามในการทำประชามตินะครับ ไม่ใช่เรื่องของการยึดอำนาจซ้ำ แม้สาระเป็นการต่อท่ออำนาจคสช.ก็ตามแต่ไม่มองว่ายึดซ้ำ
ไม่ครับไม่
มองเป็นความจำเป็น
มองเป็นความจำเป็นถ้าได้รู้อย่างที่พวกผมรู้กันว่า
เราบอกทักษิณยังไม่ตาย
รับผมทักษิณ ยังไม่ตายและกำลังคิดหรือทำอะไรอยู่ ต้องทำอย่างนี้
ดังนั้นในการโหวต ร่างรัฐธรรมนูญวันที่7กันยาถ้าสาระมาดังนี้ คุณพะจุณจะโหวตให้
แล้ว ผมต้องโหวตให้อยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหน
ครับ
ในเรื่องของ ร่างรัฐธรรมนูญเพราะว่าเขาก็มา บอกเราเป็นระยะระยะ
ครับ
1กับ2เป็นสิ่งที่เราทำเสนอเข้าไปเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่เราต้องรับผิดชอบ
ครับ ครับ ครับ
เป็นเรื่องของสปช.ทุกคนต้องรับผิดชอบ
อย่างไรก็ต้องโหวตให้ผ่าน
ครับผมครับ
แล้วมีปัญหาก็แก้กันในวันข้างหน้า
ครับผมใช่ใช่ครับผม
ทีนี้ถ้าโหวตผ่านก็สู่ขั้นตอนการทำประชามติก็เป็นสองทางเลือกแล้ว
ครับ ครับ
ทางเลือกที่หนึ่งอาจารย์บวรศักดิ์ อุวรรณโณบอกว่า เพิ่มคำถามประชาชนว่าจะเอารัฐบาลปรองดองแห่งชาติหรือไม่ขณะที่คุณไพบูลย์ นิติตะวันก็ พูดไปตรงๆจิ้มไปตรงๆไม่ต้องอ้อมค้อมเลย ขอให้ถามว่าจะให้คสช.อยู่ต่อ2ปีหรือไม่ ระหว่าง2ข้อนี้ในมุมคิดของคุณพะจุณณ์เนี่ย จะเทให้มุมคิดไหน อาจารย์บวรศักดิ์หรือคุณไพบูลย์
นี่ถามช้าไปหน่อย
ทำช้าไปหน่อยเนี่ย
เพราะผมเซ็นร่วมกับอาจารย์ไพบูลย์ไปก่อนแล้ว
อ๋อเหรอฮะ
ครับผม
เซ็นไปแล้วเหรอฮะ
เซ็นไปแล้ว
ดังนั้นไม่รับพิจารณาข้อเสนอ ทำประชามติของอาจารย์บวรศักดิ์แล้วฮะ
ครับผม ไม่ก็บอกว่าถ้าทำเริ่มคุณจะเขียนอะไรลงไปก็เขียนไปเลย มันเป็นเรื่องดีถ้าประชาชนแสดงความคิดเห็นมาคือผมเนี่ยนะตั้งแต่คนพูดถึงเรื่องการคว่ำ รัฐธรรมนูญ
ครับ
เพื่อที่จะให้คสช.อยู่ต่อ
ครับ
ตามเทคนิคมันเนี่ยนะ
ครับ
ให้ผมว่ามันไม่ถูก
ครับ
ก็อายให้ประชาชนเขาเป็นคนตัดสินใจ
ครับ ครับ
ตรงนั้นน่ะมันจะเป็นเครื่องที่เราจะยืนยันกับชาวต่างประเทศได้ด้วย
ครับ ครับ
ว่านี่คือความต้องการของประชาชน
ครับ
เพราะฉะนั้น ควรให้ไปตรงนั้นซะแล้วประชาชนจะว่าไงเขาว่ากัน
ครับ ครับ ชัดเจนชัดเจน มิน่าโดยตรรกะที่มันไม่ย้อนแย้งเลยที่มันสอดคล้องกันไปทั้งหมดถ้าคุณพะจุณณ์ร่วมเซ็นชื่อกับคุณไพบูลย์นิติตะวัน
ครับผมครับ
ทำประชามติถามประชาชนให้คสช.อยู่ต่อ2ปีดีหรือไม่
ครับ ครับผม
ก็แน่นอนที่สุดด้วยหลักคิดเช่นเดียวกันนะครับย่อมต้องเห็นด้วยกับการให้คณะรัฐมนตรีสรรหาสวสรรหาชุดแรกเห็นด้วยกับการตั้งกรรมการยุทธศาสตร์แล้วเอาคสช.ไปนั่งในกรรมการยุทธศาสตร์
ถูกต้องนะแสดงว่าผมไม่ได้
สอดคล้องกันทั้งหมด
ใช่ไหมโอเค
แสดงว่าคนที่ชื่อพะจุณณ์ ตามประทีปนี่ชัดเจน
ผมเป็นคนชัดเจนฮะผมเป็นคนชัดเจน
วันไหนก็ไม่เปลี่ยน
ครับ
เมื่อวานวันนี้ไม่เปลี่ยน
ผม แน่นอนฮะมี
พรุ่งนี้ก็ไม่เปลี่ยน
เหมือนกับที่ผมพูดใน เรื่องของตำรวจเนี่ย
ฮะ
เวลาเปลี่ยนคนเปลี่ยน
ครับ
ถึงการปฏิรูปตำรวจมันถึงได้ออกมาแบบนี้
แต่สำหรับพะจุณณ์ ตามประทีปไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนครับผมเพราะเวลาผมมีอะไรคนจะเวลาคนเขามี
ชัดเจน
question อะไรกับผมเนี่ยผมถามว่า
ครับ
ผมชื่ออะไร
ครับ
พอชื่ออย่างนี้แล้วก็ต้องเป็นอย่างนี้
ครับ
ไม่จะไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนไปได้
ครับ ครับสรุปแล้วถ้าผมสรุปดังนี้จะตรงกับสิ่งที่อยู่ในใจของ พลเอกพะจุณณ์หรือไม่ครับ เพราะเชื่อว่าระบอบทักษิณยังไม่ตายดังนั้น ยังก้าวข้ามคนที่ชื่อทักษิณไปไม่ได้ ดังนั้นช่วงเปลี่ยนผ่าน 3-5 ปีข้างหน้าต้องมีผู้จัดการประเทศไทยมาประคองการเปลี่ยนผ่าน ถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องแต่อย่าใช้คำว่าข้ามทักษิณไปไม่ได้จะให้ความสำคัญเขามากเกินไป
ครับ
เพราะมันเป็นระบอบเลย
เป็นระบอบโอเค
ครับผม เพราะมันอยู่ในทุกขั้นตอนของระบบราชการ
ครับ
อยู่ในระบบ
ครับครับ
ของประชาชนของการปกครองท้องถิ่น
โอเค โอเค
นะครับมันไม่ใช่ตัวเขาเดี๋ยวจะให้ความสำคัญมากเกินไป
ได้ครับ ได้ครับ ได้ครับ
ครับผม
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณขอบพระคุณครับ
ครับยินดีครับผมครับสวัสดีครับ
แล้วครับคุณผู้ชม <laughs> ทั้งหมดนี้ คือหลักคิดจุดยืนที่ชัดเจนของพลเรือเอกพะจุณณ์ ตามประทีปอดีตหัวหน้าสำนักงานรัฐบุรุษปัจจุบันเป็นสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาตินะครับ จะอย่างไรโหวตผ่านร่างรัฐธรรมนูญแน่ๆแต่มันมีแต่ เติมคำในช่องว่างเอาเองก็แล้วกันนะครับ มุมคิดของพลเอกพะจุณณ์นั้นก็คือประเทศไทย 3-5 ปีข้างหน้ายังต้องการ ผู้จัดการประเทศไทย เข้ามาจัดการทุกเรื่องประคองช่วงเปลี่ยนผ่านสังคมคิดอย่างไรคุณผู้ชมคิดอย่างไร วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ